วันบันเทิงช่วงนี้คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะได้ดูละครเรื่องล่าสุดของเราพรหมไม่ได้ลิขิตคืนนี้นางเอกอยู่กับเราแล้วเอสเธอร์
ครับ
สุปรีย์ลีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอสเธอร์ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ก่อนที่จะไปคุยเรื่องละครขอทักก่อนเลย step dance ของคุณตอนนี้นี่ปังปุริเย่มากนะออก
ครับ
step ตลอดแล้วแบบล่าสุดเนี่ยที่เต้นกับน้องสาวเนี่ยโอ้ยมันแบบล้ำขึ้นไปอีกนะ มันดูแบบมีแนวแบบกวนๆหน่อย
skill สูง
มันยังไงฮะเอสเธอร์ทำไมอยู่ดีๆ มาสายเต้น
<chuckles>
แฮ่เขิน
คือต้องบอกว่าอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาคือเอ่ออยู่บ้านตลอดแล้วก็อยู่มาสี่เดือนแล้วค่ะเราก็เลยพยายามแบบไปทำให้มัน
เนี่ย
active แล้วก็บวกกับน้องสาวที่ชื่นชอบการเล่น TikTok ก็เลยชวนเราเต้นเราก็เราก็แบบเออเออเต้นด้วยแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องชวนจริงหรือว่าคุณชวนกันแน่
เออ
น้องชวนค่ะหนูไม่อยากเต้นเลยจริงๆค่ะอันคลิปนั้นคือไม่อยากเต้น
เหรอ
ไม่อยากเต้นเลยนะ
เลยค่ะ <chuckles>
แต่ดู skill คุณแน่นมากเลย
ไม่อยาก
เออแต่คุณใส่เต็มตลอดทุกคลิปเลยนะ
แต่เออมันสนุกนะคะพอเหมือนเราได้ถ่ายไปแล้วก็เหมือนเต้นไปเอ้ยมันมีความสุขดีนะมันสนุกดีแล้วก็ยิ่งเล่นกับน้องก็เลยเหมือนแบบโอ้
อ่า เหรอ
โอ้โห
ทำด้วยกันมัน
อ๋อ
happy ดีค่ะ
ขอดูสดๆสักนิดหนึ่งได้ไหมเอาแค่แบบ
<chuckles>
step ท่อนบนก็พอ
เออ
<laughs> เขินจังเลยค่ะ
เออ
<chuckles> พอเต้นอย่างนี้แบบมีคนมาดูก็รู้สึกเขินจังเลยค่ะ
เฮ้ยยังไงดีเฮ้ยเอสเธอร์
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินคนดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยแต่ต้องบอกเลยว่าดูเป็นคนเต้นเก่งจริงๆแล้วก็
โอ
step skill
้
โอ้ย
เนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากคลิปเต้นของเขาก็ไปติดตามได้ทั้งเอสเธอร์แล้วก็น้องนะก็จะลงแบบเรื่อยๆแหละ
โอ้ อ่าฮะ ใช
นะฮะแต่ว่าส่ไตล์ก็จะมีแบบว่า active action เยอะๆหน่อยออกแบบตลกๆก็มีกวนๆก็มี
ซึ่งอันนี้ชอบแหละคนชอบมันเพลินแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเอสเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยคือตั้งใจมากแล้วฝึกซ้อมดีมากอย่างละครที่เราจะได้ดูคืนนี้ฮะพรหมไม่ได้ลิขิตคุณเล่นเป็น
เออ นะฮะ จริงฮะ ครับ
ค่ะ
พยาบาลถูกไหม
ใช่ค่ะ หนูอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นบทที่ยากที่สุดในชีวิต ถือเป็นอีก
อืม
อ่าอ่าอ่า
เรื่องหนึ่งเลยที่ยากมาก เพราะว่าการเล่นเป็นพยาบาลคือแบบห่างไกลจากจากตัวเองมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
ทำให้เราต้องมีการแบบไปเข้าเวิร์กช็อปซึ่งการไปเข้าเวิร์กช็อปก็คือเข้าหลายรอบมาก
เออ ครับ
แล้วก็ได้ไปเรียนรู้กับพี่ๆพยาบาลจริงๆ คุณหมอจริงๆ
อืม
คือแบบเวิร์กช็อปกันแบบซีเรียสมาก สอนตั้งแต่ในเรื่องของการจับอุปกรณ์
ฮะ
ในเรื่องการคุยกับคนไข้หรือว่าแนวทางการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันรายละเอียดมันยิบย่อยมาก
อืม
เยอะมากจริงๆค่ะ
ก็คืออุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ในฉากตอนเนี้ยนะมีมีพี่อักอยู่ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ ฮะ
ก็คือเรียนรู้การใช้งานจริงๆเลยไม่ได้แสดงเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเรียนรู้ทุกอย่างไม่ได้แสดงเลยค่ะ
อืม อืม
คือเราต้องคือมันยากตรงที่ว่าอุปกรณ์จริงๆเราต้องใช้งานยังไง เราต้องจับด้านไหน
ฮะ
คือถ้ามันจับผิดการแสดงออกมามันก็จะผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ นะฮะแล้วต้อง
ก็คือเหมือนต้องเรียนรู้ใหม่เลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆ
อ๋อ โอ้ใช่
เพราะคุณเองเนี่ยรับบทเป็นพยาบาลได้คลุกคลีอยู่กับหมอ
อืมอืม
ทำทุกอย่างแบบจริงๆแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยกำลังรับศึกหนักนะฮะเป็นขุนพลชุดขาวซึ่งเอสเธอร์พอคุณได้รับบทเป็นพยาบาลคุณได้เข้าใจถึงความกดดันความเสียสละของเหล่าหมอและพยาบาลคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ โหจริงๆคือตอนที่เราไปเวิร์กช็อปเราได้เล่นเป็นตัวละครนี้ใช่ไหมคะอย่างแรกที่เราเห็นเลยคือเราเคารพถึงอุดมการณ์ของพี่ๆทุกคนเลยอะค่ะคือเหมือนทุกคนเขาอยากให้คนไข้ต้องรอดคนไข้ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
อืม
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาทุ่มเวลาให้กับคนไข้ที่เขาต้องดูแลก่อนเป็นอันดับแรกอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นถึงความตั้งใจความเหน็ดเหนื่อยในงานของเขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหเราเราขอบคุณมากจริงๆที่แบบพี่ๆแต่ละคนได้ดูแลทุกๆคนแบบอย่างดีมากๆเลย
อืม อืม
ค่ะ
โอ้คือแปลว่าตอนที่เวิร์กช็อปมาเนาะพี่คิวเขาไม่ได้สอนแค่วิธีการใช้งานอุปกรณ์แต่สอน
ฮะ อืม
ค่ะ
ถึงจิตวิญญาณวิธีคิดด้วยถูกไหม
ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหเหมือนเหมือนในเรื่องต้องมีแบบออกต่างจังหวัดไปชนบท
เออ คือในเรื่องเนี่ยเขาไปเป็นพยาบาลอยู่ที่ต่างจังหวัดไป
ออก field ด้วย เออเออ
ใช
ไปอยู่ที่ชนบท่
เออ
นะก็ถือว่าเป็นการเสียสละนะเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าได้มีแบบว่าทีมแพทย์พยาบาลที่แบบมืออาชีพจริงได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับในท้องที่แบบชนบทแบบนี้ที่บางทีอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าความชำนาญเนี่ยมันไม่เพียงพอไงคุณ
เนี่ย โอ้ก็พอดีกับสถานการณ์จริงเนาะ โอ
นะครับ
้
เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกันนะก็จะมีหลายท่านที่เสียเวลา
คือคุยมาถึงตอนนี้เนี่ย จริงๆจริงๆจริงๆคือเราเห็นถึงความเข้มข้นในการฝึกซ้อมในการถ่ายทำแล้วล่ะแต่ทีนี้มีหนึ่งคนเห็นบอกว่าเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างแบบ
อืมอ่าฮะ
relax
เออ
ช่วยเหลือแล้วชอบมาก happy มากใครฮะ
<laughs> คนนั้นคือพี่บี้ค่ะ
พี่บี้สุกฤษฎิ์เนี่ยนะ
พี่บี้สุกฤษฎิ์คือเรื่องนี้คือเราไปตะลุยแบบสถานที่จริงๆอย่างคืออย่างที่บอกว่าในเรื่องเราอาสาเป็นจิตแพทย์อาสาไปช่วยเหลือในถิ่นทุรกันดารในที่
ฮะ
ครับ
แบบว่ามีเครื่องมือไม่ครบแล้วสถานที่ที่ถ่ายคือค่อนข้างเหนื่อยมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างคือแบบการถ่ายทำก็ยากบทก็ยากบท
เออ
กดดันอีก
ก็คือห่างไกลตัวมากจนแบบมีพี่โชคดีมากคือเรื่องนี้มีพี่บี้เพราะว่าพี่บี้ทำให้แบบสบายใจขึ้นมากคือคุยได้ทุกอย่างแล้วพี่บี้ก็คือแบบชอบมีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยเราแบบอุ๊ยชุ่มชื่นหัวใจจังเลยหัวเราะได้ถึงแม้ยามที่เราเหนื่อยในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่า
ไอ้ถามจากใจ
ฮะ
คือน่ารักมากๆ
จริงๆมุกตลกหรือมุกไม่ตลกเอาจริงๆ
เอ่อก็มีทั้งมุกตลกแล้วก็มุกที่ไม่ตลกด้วยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เออ
แอบได้ยินมาว่าคุณอยากเล่นละครกับพี่บี้อีกเพราะเหตุนี้จริงหรือเปล่าครับ
เออ
จริงค่ะหนูคิดถึงพี่บี้มากเลยค่ะหนูก็ไลน์หาพี่บี้ตลอดพี่บี้คะเมื่อไหร่พี่บี้จะรับละครคะถ้าพี่บี้รับละครเนี่ยพี่บี้กรุณานึกถึงหนูเป็นคนแรกนะคะ
นี่ นี่อุ้ยน่ารัก
เอ้ย
ขอ
มาก
เดี๋ยวก่อน
ให้เกียรติหนูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บี้เป็นพระเอกพี่บี้ไม่ได้เป็นผู้จัด
<laughs>
คุณคุณบอกให้พี่พี่บี้เขาเป็นพระเอกเขาไม่ได้เป็นผู้จัดนะคุณต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อน
เอาไม่แน่ไม่แน่
เออแต่มีคนหนึ่งเขาเมาส์คุณมานั่นคือหนุ่มอักอัครรัตน์
เออ ครับ
นะเขาบอกบอกว่าเวลาเข้าฉากคุณเนี่ยเวลาเขาเล่นนอกบทเนี่ยนะที่มันไม่ได้อยู่ในการซ้อมเนี่ยคุณเป็นคนที่สติดีมากแล้วตามสถานการณ์ได้แบบต่อติดกัน
อ๋ออินพอไวได้ เออ
จูนแล้วเข้าหากันได้แบบดีมากๆจริงหรือเปล่า
<chuckles> หนูก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะคะ หนูแค่รู้ว่า เอ๊ะ เขายังไม่คัด เอา ก็ ก็ ก็เล่นต่อสิ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เผื่อแบบมันจะได้จังหวะที่แบบธรรมชาติ
อ๋อ
เพราะว่าผู้กำกับยังไม่ได้สั่งคัด ก็ควรที่จะแบบเล่นต่อให้จบ
ฮะ
โอ้อุ้ยมืออาชีพ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกมาแล้วกับพี่บี้
เอออารมณ์มันถึงอารมณ์มันถึงปล่อยไม่ได้
ฝึกมาแล้ว เออ
โอ
ทั้งหมดทั้งมวล้นี้คุณผู้ชมฮะเราจะได้ชมกันคืนนี้เป็นตอนแรกกับพรหมไม่ได้ลิขิตนะครับอยากให้ฝากสองอย่างอย่างแรกฝากละครเรื่องนี้ก่อนครับเอสเธอร์เชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ให้ติดตามชมนะคะ เรื่องพรหมไม่ได้ลิขิตที่จะ เอ่อ ออนคืนนี้นะคะ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ยากมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้เล่นเป็นบทพยาบาลนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะสั้นๆกำลังใจถึงบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้าทุกคนครับ
อืม
ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ เราเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความทุ่มเทมากๆในการทำงานนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งด้วยช่วงวิกฤตนี้คือค่อนข้างหนักมากจริงๆ ก็อยากเป็นกำลังใจเป็นอีกหนึ่งแรงใจส่งไปให้พี่ๆทุกคนนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณครับเอสเธอร์ไว้เจอกันคืนนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอสเธอร์ครับ
วัสดีค่ะ